สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะรวบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะครับซึ่งผมได้พูดไปสามวันแล้วหัวข้อในวันนี้คือการเพิกเฉยต่อพระเจ้านะครับซึ่งรวบสามข้อคือสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า จงหันกลับเพราะ คำตักเตือนของเรา ดูเถิดเราจะเทวิญญาณของเรา ให้แก่เจ้า เราจะสำแดงถ้อยคำของเราแก่เจ้า เพราะเราเรียกเจ้าแล้ว แต่เจ้าไม่ฟัง เรายื่นมือออกไปแต่ไม่มีใครสนใจ แต่เจ้าทั้งหลาย ได้ละทิ้งคำปรึกษาของเรา และไม่ยอมรับคำตักเตือนของเรา พี่น้องครับ เราเห็นแนวคิดสามขั้นตอนของการเพิกเฉยต่อพระเจ้า ขั้นตอนแรกคือ การตักเตือน พระคัมภีร์ในข้อยี่สิบสามนะครับ สภาพของจิตใจที่รับการตักเตือนนั้น ก็มีโอกาสกลับใจใหม่ครับ และสิ่งที่พระเจ้าทำก็คือพระเจ้าตรัสพระเจ้าเรียกพระเจ้ายื่นมือออก โดยที่ เราทั้งหลาย มีความหวังในการที่เราจะได้ผลลัพธ์ ในการตอบสนองต่อการตรัสการเรียกและการยื่นพระหัตถ์ของพระเจ้าออกมา ก็คือเรามีโอกาสได้รับพระวิญญาณและได้รับพระวจนะ แต่ขั้นตอนต่อมาคือ ถ้าหากว่าการตักเตือนมาถึงแล้วนะครับมันเกิดการเพิกเฉยการปัดทิ้ง ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อยี่สิบสี่นะครับการเมินเฉยไม่ใส่ใจ ไม่ฟังเสียงเรียกไม่สนใจพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ยื่นออกมาเพื่อที่จะโอบกอดเราเพื่อที่จะจับเรา เพื่อที่จะสำแดงถึงพระกรุณาความรักมั่นคงของพระองค์กับเราแล้วแล้วก็ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิดการแข็งกระด้างภายในครับ เกิดการแข็งกระด้างภายในใจ และนำไปสู่การปฏิเสธ เป็นขั้นตอนที่สามข้อยี่สิบห้าปฏิเสธโดยเจตนาจงใจที่จะปฏิเสธ เขาก็ปัดทิ้งคำปรึกษาไม่ยอมรับการตักเตือนทำให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นก็คือว่าเขาพลาดจากโอกาสแห่งพระคุณครับ และนำชีวิตของตัวเองนั้นไปสู่ความหายนะ และนี่คือการสรุปโครงสร้างแนวคิดสามขั้นตอนในข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ผมจะพูดอีกครั้งนะครับข้อยี่สิบสามพูดถึงโอกาสที่จะกลับใจเมื่อพระเจ้าตรัสเรียกเมื่อพระเจ้ายื่นพระหัตถ์ของพระองค์มา ข้อยี่สิบสี่คือถ้าเขาตอบสนองด้วยการเมินเฉยไม่ใส่ใจไม่ฟังเสียงเรียกไม่สนใจมือพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ยื่นออกมา จิตใจเขาเริ่มแข็งกระด้างแล้วครับ ก็นำไปถึงข้อที่ยี่สิบห้าคือเขาจะจงใจปัดทิ้งโดยเจตนาปฏิเสธครับ ละทิ้งคำปรึกษาไม่ยอมรับการตักเตือน ทำให้ชีวิตของเขานั้นเดินทางไปสู่หายนะเดินทางไปสู่ความพินาศนี่คือความน่ากลัวครับ เขาพลาดโอกาสแห่งพระคุณไปเสียแล้ว ดังนั้นจากพระธรรมตอนนี้นะครับ เราจะเห็นทางออกครับ เราจะเห็นวิธีการหลีกเลี่ยงที่จะไม่เพิกเฉย ไม่ละทิ้ง ไม่ปัดทิ้ง สามขั้นเหมือนกันครับ ขั้นแรกก็คือต้องกลับหลังหันครับ ก็คือการ return หรือเรียกว่า repent กลับใจใหม่ครับ และมีค่านิยมการกลับใจใหม่นี้น่าจะเป็นค่านิยมของคริสเตียน ทุกครั้งเลยที่เราทำผิดเราต้องมีค่านิยมก็คือเราต้องรีบกลับใจใหม่ครับ เราต้องให้คุณค่าของการกลับใจใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ และการกลับใจใหม่นั้นเกิดจากความถ่อมใจครับพี่น้อง และความถ่อมใจทำให้เกิดความยำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าก็ทำให้คนเหล่านั้นมีสติปัญญา ไม่ใช่เป็นคนที่โง่เขลา ไม่ใช่เป็นคนดื้อด้านดันทุรัง แต่เป็นคนที่มีภูมิปัญญาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าครับ จะไม่เป็นคนที่เบาปัญญาอีกต่อไป เมื่อเราเปิดใจต้อนรับคำตักเตือน ฟังคำตักเตือนที่อาจจะขัดใจบ้าง อาจจะไม่สร้างความรู้สึกดี แต่สร้างความรู้สึกเสียใจ สร้างบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นในแง่ลบแต่พี่น้องครับ การกินยาขมแบบนี้ทำให้คนจะได้รับการรักษาครับ คำตักเตือนที่อาจจะเจ็บบ้าง มันสามารถรักษาหัวใจได้ดีกว่าคำชมที่หลอกลวงนะครับ คำชมที่หลอกลวงก็คือการยกยอปอปั้น การอวยไปอวยมาครับ ตรงนี้ก็คือความเสื่อม การที่เราเองนั้นจะต้องหันหลังกลับ repent มันเกิดจากคำตักเตือนที่ใส่ใจ คำตักเตือนที่มีความรักซ่อนอยู่ บางครั้งอาจจะเป็นคำที่แข็งกร้าว อาจจะเป็นคำที่ตรงๆ แต่ว่าเจตนารมณ์ของผู้พูดนั้น เขาพูดด้วยความรักปรารถนาที่จะตักเตือน โดยเฉพาะยิ่งพระคำของพระเจ้าครับ พระวจนะของพระองค์ และพระสุรเสียงที่มีมาถึงเรา เราต้องเปิดใจที่จะรับฟัง ชีวิตของเราจึงจะ repent ได้นะครับ ชีวิตของเราจึงจะกลับหลังหันได้ ขั้นตอนต่อไปในการหลีกเลี่ยงที่จะไม่เพิกเฉยคำตักเตือนขั้นตอนที่สองก็คือ recognize ครับ recognize ก็คือการใส่ใจ ใส่ใจก็คือว่าเพื่อที่เราจะได้รู้ว่านี่คือเสียงจากใคร เสียงจากเบื้องบน เสียงจากเบื้องล่าง หรือเสียงจากโลกที่อยู่รอบๆเรา พี่น้องครับเราต้องมีวิญญาณของการแยกแยะครับ ซึ่งเป็นของประทานก็คือการสังเกตวิญญาณ เราจะสังเกตเสียงเรียกต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา และเราจะไม่เพิกเฉยต่อเสียงที่มาจากพระเจ้า แต่เราจะต้องแยกแยะก่อนครับ การฝึกแยกแยะพระสุรเสียงออกจากความวุ่นวายของโลก ฝึกแยกแยะพระสุรเสียงของพระเจ้าออกจาก คำหลอกลวงของมารซาตานที่มาใช้พระวจนะของพระเจ้าในลักษณะเดียวกัน พี่น้องครับเคล็ดลับในการที่เราจะฝึกแยกแยะก็คือว่าเราต้องมีเวลาครับ เวลาในการที่จะเงียบนิ่งสงบและฟัง พระเจ้ามักจะตรัสเบาๆเสมอ คนที่ฟังหรือคนที่รู้ก็คือคนที่เงียบพอที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้าได้ ขั้นตอนที่สามครับ ในการที่จะไม่เพิกเฉยต่อสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราทำ ก็คือการ response การ response แปลว่าการตอบสนองครับ การตอบสนองนั้นมันออกมาเป็นการเชื่อฟัง มันจะต้องเป็นสิ่งที่พิสูจน์ออกมาภายนอก ว่าเราเชื่อ เราเชื่อฟังโดยการที่เรากระทำออกมาครับ การปฏิบัติตามคำปรึกษาคำแนะนำของคนที่เป็นปราชญ์ของคนที่มีสติปัญญาของคนที่ยำเกรงพระเจ้า พวกเขานั้น ทำครับ ทำตามครับไม่ใช่รู้อย่างเดียวไม่ใช่แค่เข้าใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่ดี เขาต้องทำออกมาครับ แม้ว่าบางครั้งอาจจะฝืนความรู้สึกบ้างแต่ด้วยจิตใจที่เชื่อฟังพระเจ้าจิตใจที่ปรารถนาจะให้ พระทัยของพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในชีวิตของเรา พี่น้องครับตรงนี้แหละครับคือเป็นตัวบ่งชี้ว่าคนคนนี้ ทำตามหรือเปล่า เชื่อฟังทำตามหรือเปล่า ความประพฤติของเขาเปลี่ยนหรือเปล่าเขาตอบสนองปฏิบัติหรือเปล่า พี่น้องครับ คำแนะนำนะครับจะดียังไงก็ตามจะเลิศเลอประเสริฐศรียังไงก็ตาม ถ้าไม่ทำตามก็ไม่มีผลครับ คำแนะนำเหล่านั้นก็มีค่าในตัวมันเองแต่มันไม่มีคุณค่า สำหรับ คนที่ได้ยินได้ฟังที่ไม่ยอมทำตาม เพราะฉะนั้นเราเห็นนะครับว่า ในข้อยี่สิบสามถึงข้อยี่สิบห้านั้น พัฒนาการของคำสอนในข้อนี้นะครับในกลุ่มนี้ก็คือ พระเจ้าทรงเรียกร้องด้วยความหวังด้วยความรักยังเป็นคำเชื้อเชิญ ที่มาจากความรักของพระเจ้าเสมอจง repent ชูบหันกลับครับกลับหลังหัน ข้อยี่สิบสี่ เมื่อมนุษย์ไม่ตอบสนอง พระเจ้าก็ยังตรัสอยู่ครับไม่เพียงแต่นั้นพระเจ้าก็ยังยื่นหัตถ์ของพระองค์ออกไปโอกาสก็ยังมีอยู่นะครับ เพื่อที่เราจะสังเกตเสียงเรียกของพระเจ้าได้และจะเชื่อฟัง แต่ในข้อยี่สิบห้าครับ ถ้ายังปฏิเสธอยู่ มนุษย์ก็จะเข้าสู่สภาวะจงใจละเลย จงใจปัดทิ้ง จงใจที่จะไม่เชื่อฟัง ซึ่งนำไปสู่ผลของการพิพากษา ในข้อถัดไปก็คือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะสรุปอย่างนี้ครับว่า เราต้องผ่านกระบวนการมีวินัย ในการฝึกฝนตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยง ที่จะไม่เพิกเฉยต่อพระสุรเสียงของพระเจ้าประการแรกครับหนึ่ง ต้องอธิษฐานทุกวันครับให้พระเจ้าเปิดตาของเราเปิดหูของเรา ขอพระเจ้าครับให้เราได้ยินพระสุรเสียง ประการที่สองครับ เราต้องฝึกฟังคำตักเตือน จากพระเจ้าของพระเจ้า และจากพี่เลี้ยงจาก ศิษยาภิบาล จาก ชั้นเรียนพระคัมภีร์ จากการอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัว ประการที่สามครับ เราต้องตั้งใจ ทำตามคำสอน ในเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนครับ เพราะถ้าเราซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย แน่นอนครับเราก็อาจจะประมาณได้ว่า ของที่ใหญ่กว่าเราก็จะซื่อสัตย์ ต้องฝึกเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนน้อยๆก่อนครับ ฝึกความไว้วางใจ ประการที่สี่ครับเราต้องมีพี่เลี้ยงเรามีเพื่อน ฝ่ายวิญญาณที่เขาจะกล้าพูดความจริง กับเรา กล้าที่จะ เตือนสติเรา กล้าที่จะแก้ไขเราให้ถูกต้อง ประการสุดท้ายครับ เราจะต้องหมั่นบันทึกอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ จดบันทึกครับจดบันทึกเสียงเรียกของพระเจ้าที่เรา ได้รับในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือนก็ได้ แล้วตอบสนองด้วยการเชื่อฟังอย่างเป็นรูปธรรมหมายความว่าต้อง ทำออกมาให้ได้ให้คนอื่นเห็นให้ตัวเราเห็นให้ คนที่อยู่รอบข้างเราเห็น อย่าเพิกเฉยนะครับต่อการเรียกของพระเจ้า และเราจะมีประสบการณ์ที่จะตอบสนองและชีวิตก็เปลี่ยนครับ ขอพระเจ้าช่วยแล้วครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับ สิ่งที่ข้าหลายได้เรียนรู้และรับรู้ในวันนี้ ที่จะไม่เพิกเฉยต่อสิ่งที่มาจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอได้ยิน ได้ฟังคำอธิษฐานทูลขอข้าหลายเถิด และข้าหลายขอที่จะได้ยินพระสุรเสียงพระทัย พระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิด กราบทูลมอบ พี่น้องของข้าพระองค์ ที่รับฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกท่าน ให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ อยู่ในพระทัยพระองค์ของพระองค์ตลอดไป กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ
ข้าสรรเสริญพระองค์ สุดชีวิตและหัวใจ ด้วยทำนองและเพลงใหม่ เพราะพระองค์นั้นคู่ควร พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดิ ที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มีใครคนใดหรืออำนาจใด มาทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้ หรือวันใดแม้ความกันดาร อันตรายสูงแสนเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มีใครคนใดหรืออำนาจใด มา ทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้หรือวันใดแม้ความกันดาร อันตรายสูงแสนเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า จะไม่มี ใคร คนใดหรืออำนาจใด มา ทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้ หรือวันใดแม้ความกันดาร อันตรายสูงแสนเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า